ลองรักครั้งแรก ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ นาฬิกาเริ่มแตกเนื้อสาว รูปร่างเธอมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม จากเด็กกลายเป็นสาวเต็มตัว และเริ่มมีความต้องการทางร่างกาย แต่เพราะความคาดหวังในความรักที่สุด perfect อย่างซีรีส์เกาหลี นั่นทำให้นาฬิกาไม่ได้เปิดใจให้กับชายหนุ่มคนไหนทั้งสิ้น กระทั่งเธอเรียนมหาวิทยาลัย นาฬิกาเป็นนักศึกษาระดับท็อป ในชั้นเรียนบริหารของมหาวิทยาลัย ด้วยความสวยบวกความฉลาดของนาฬิกา ส่งผลให้ชายหนุ่มตามจีบเธออย่างไม่ลดละ นาฬิกาเลยสัญญากับตนเองว่า เธอจะรักษาพรหมจรรย์ของเธอให้กับคนที่เธอคิดว่าเขาจะเป็นสามีของเธอเพียงเท่านั้น นาฬิกาจึงไม่ได้คบกับชายหนุ่มคนไหนเลย บรรดาชายหนุ่มในมหาวิทยาลัย จึงเรียกเธอว่าราชินีน้ำแข็ง เพราะความเย็นชาของเธอที่มีต่อชายหนุ่ม ตั้งแต่เธอเรียนปีหนึ่งจนถึงปีสุดท้าย ก็ไม่มีผู้ชายคนไหนได้เป็นแฟนของนาฬิกา ชายหนุ่มต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์นาฬิกาต่างๆนานา นาฬิกาไม่เคยสนใจคำพูดเหล่านั้นของบรรดาชายหนุ่มที่วิพากษ์วิจารณ์เธออย่างสนุกปาก กระทั่งพีชายหนุ่มหล่อล่ำขวัญใจสาวๆของมหาวิทยาลัย เขาเดินเข้ามาขอคบนาฬิกา หัวใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอลองคิดวิธีพูด เวลาออกเดทกับพี เมื่อทั้งสองได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเพียงลำพัง เวลาที่นาฬิกาตื่นเต้นมาก ลิ้นของเธอจะพันกันจนรัวพูดออกมาฟังไม่รู้เรื่อง นาฬิการู้สึกเสียใจกับอาการพูดไม่รู้เรื่องของเธอ เมื่ออยู่ต่อหน้าพี ทุกครั้งพีมักจะปลอบใจนาฬิกาอย่างอ่อนโยน ความใส่ใจของพีทำให้นาฬิกาตัดสินใจว่า ครั้งแรกของเธอควรมอบให้กับพี นาฬิกาไม่เคยรับรู้ถึงแผนการแอบแฝงของพี เธอยังคงมองเขาในแง่ดี เสน่ห์อันเหลือล้นของพีทำให้นาฬิกามองข้ามเหตุผลต่างๆ ภายในคลับหรู เหล่าบรรดาชายหนุ่มรวมตัวกันเพื่อแผนการขั้นตอนต่อไปในการเผด็จศึกนาฬิกา เพื่อให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียง พียิ้มอย่างเบิกบาน รอยยิ้มของเขาสะกดสายตาแม้กระทั่งชายหนุ่มเพศเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ทำให้นาฬิกาเคลิบเคลิ้มไปกับรอยยิ้ม นอกจากเงินที่ได้จากเพศตรงข้าม พียังได้ลิ้มลองรสชาติของหญิงสาวแต่ละคน ไม่เคยมีใครกล้าปฏิเสธคำขอของพี หลังจากเขาพยายามสนิทสนมกับนาฬิกาอยู่นาน เธอมักมโนภาพของพระเอกในดวงใจของเธอให้กับพี ความตั้งใจแน่วแน่ที่จะพรากพรหมจรรย์ไปจากนาฬิกา พร้อมทั้งทิ้งร่องรอยจารึกไว้บนเรือนร่างนาฬิกา เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น ความสามารถของตนเอง พียอมลงทุนทำทุกอย่างเพื่อนาฬิกา เธอเป็นคนช่างมโนถึงพระเอกในดวงใจ เมื่อทั้งสองได้คุยกันเพียงลำพัง พนันได้เลยว่างานนี้ตนเองมีโอกาสชนะใจ จนสามารถพิชิตค่ำคืนแรกของนาฬิกาได้ เพียงแค่คำบอกเล่าของบรรดาเพื่อนๆตนเอง แต่ถึงอย่างนั้น นาฬิกาพยายามบ่ายเบี่ยงความสนใจของเขา แทบจะทุกครั้ง จนสภาพจิตใจของพีเกือบย่ำแย่ เมื่อคำขอของเขาไม่เคยประสบความสำเร็จ จนกระทั่งบรรดาเพื่อนๆ เริ่มล้อเลียนคำพูดอวดดีของพีก่อนหน้านี้ ที่คุยให้ฟัง พีจึงวางแผนเดิมพันกับกลุ่มเพื่อน ว่าเขาจะทำให้นาฬิกาเป็นของตนอย่างสมบูรณ์ ก่อนจบภาคเรียนเทอมสุดท้ายของปีสี่ พีมักนัดนาฬิกาทุกครั้ง ที่อยู่มหาวิทยาลัย เขามักแสดงความอ่อนโยนกับเธอ พีเริ่มสวมกอดนาฬิกา เวลาทั้งคู่อยู่กันเพียงลำพัง ชายหนุ่มยิ้มอย่างดีใจ ฉันจะค่อยๆกลืนกินเธอ เพื่อไม่ให้เธอตกใจจนวิ่งหนีฉัน เขาจ้องมองนาฬิกาด้วยประกายตาแวววาว แต่พีไม่ใช่ผู้ชายที่มีความอดทนต่อความเย้ายวนสักเท่าไหร่ ทันทีที่เขาเริ่มกอดนาฬิกา ตัวของเขาเองก็ได้รับผลกระทบต่อการปลุกเร้า มากกว่าหญิงสาวในอ้อมกอด เขาอยากจะกลืนกินเธอโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น แต่กลับไม่สำเร็จ เพราะนาฬิกาไม่เคยเปิดโอกาสให้กับพี เกินเลยกับเธอมากกว่าการสวมกอด นั่นทำให้พีเกือบสูญเสียสติในการควบคุมตนเอง แทนที่พีจะเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ผลกลับกลายเป็นราวกับว่าพีเป็นเพียงของเล่นคั่นเวลาแก้เหงาของนาฬิกาเสียด้วยซ้ำ จุดเปราะบางของพีเริ่มแตกหักลง ตอนนี้เขาไม่ต้องการที่จะค่อยเป็นค่อยไป อย่างที่ตั้งใจไว้แต่ตอนแรก เขาต้องการจัดการกลืนกินเธออย่างตะกะตะกามมากกว่า พีตัดสินใจมอบความต้องการของเขาให้นาฬิกา และเธอคือเครื่องพิสูจน์ของเขา ว่าตัวเขาไม่ได้ไร้เสน่ห์ในการพิชิตใจหญิงสาว แบบนาฬิกา สัปดาห์สุดท้ายของการเรียน ก่อนนักศึกษาทุกคนจะแยกย้ายกันไปฝึกงานในบริษัท นาฬิกาเริ่มสังเกตเห็นท่าทีกระวนกระวายใจของพี เธอจึงถามชายหนุ่มด้วยความเป็นห่วง พีรู้สึกเครียดมากกว่า กับการที่ได้ไปฝึกงานในบริษัทที่ใหญ่โต นั่นทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเพียงพอ นาฬิกาเห็นใจชายหนุ่ม เธอเลยอนุญาตให้เขามาค้างอยู่ที่ห้องของเธอ พีกล่าวขอบคุณความมีน้ำใจของนาฬิกา รอยยิ้มของเขาคลี่บานจนแทบหุบไม่ลง นาฬิกามั่นใจว่าพีจำเป็นที่จะต้องการการพักผ่อน เธอเลยไม่ได้ใส่ใจกับท่าทีแปลกๆที่พีแสดงต่อเธอ ขณะที่ทั้งคู่นั่งดูทีวีด้วยกัน ภายในห้องนั้น พีลูบไล้แขนของนาฬิกา สัมผัสของเขาทำเอานาฬิการู้สึกขนลุก ราวกับมีไฟฟ้าสถิตที่แขนของเธอ นาฬิกาจึงบอกให้ที เลิกลูบไล้แขนของเธอ เพราะเธอไม่ชอบสิ่งที่เขาทำ แทนที่เธอจะรู้สึกดีกับสัมผัสของเขา เธอกลับอารมณ์เสีย พีไม่มีทางเชื่อว่าเสน่ห์ความแพรวพราวบนเตียงของเขาจะลดลง นั่นยิ่งทำให้พีรู้สึกอยากชนะหญิงสาวมากขึ้นกว่าเดิม เขาจึงชวนนาฬิกาดื่ม เพื่อสร้างอารมณ์ พียิ้มพร้อมกระดกแก้วเครื่องดื่ม เขามองนาฬิกาอย่างสนุก เมื่อเธอเริ่มดื่มเครื่องดื่มไปไม่น้อย คราวนี้เธอไม่มีทางปฏิเสธความต้องการของเขา อีกแน่นอน นาฬิกาฝืนยืนทรงตัวไม่อยู่ เธอนั่งมองพีอย่างอารมณ์ดี พีมองนาฬิกาด้วยความพอใจ เขาเริ่มสำรวจร่างกายของนาฬิกาทีละน้อย มือของเขาอ้อยอิ่งอยู่ที่หน้าอก ก่อนเริ่มเคลื่อนไหวลงไป ด้านล่างบริเวณนั้นของเธอ อย่างเบามือ แต่กลับถูกมือของนาฬิกาคว้าข้อมือหนา ให้หยุดการเคลื่อนไหว คุณต้องการผมอย่างนั้นเหรอนาฬิกา พีถาม เขาจ้องมองเธอราวกับรอคอยคำตอบ นาฬิกาตอบด้วยใบหน้าแดงก่ำ ไม่ ฉันไม่ต้องการผู้ชายลามกแบบคุณ พีรู้สึกตัวชาไปครู่ใหญ่ เขาทำอะไรผิดถึงปลุกเร้าอารมณ์ของเธอไม่สำเร็จ ผมขอตัวกลับก่อน เธอไม่ต้องไปส่ง พีลุกขึ้นยืน ขาของเขาเริ่มสั่นก่อนรีบออกไปจากห้องของนาฬิกาอย่างรีบร้อน เช้าวันถัดมา นาฬิกาตื่นขึ้นมาอย่างงุนงง เธออยู่ในห้องเพียงลำพังปราศจากชายหนุ่มที่ขอค้างด้วยกันกับเธอ นาฬิกาจึงโทรหาพีทันทีด้วยความเป็นห่วง แต่ปลายสายกลับเป็นเสียงอัตโนมัติ ให้ฝากข้อความโทรกลับเท่านั้น เมื่อถึงมหาวิทยาลัย นาฬิกาเห็นพียืนอยู่ในกลุ่มเพื่อน จึงเดินเข้าไปทักทาย พีมองเธอด้วยสายตาประหลาด นั่นคือครั้งสุดท้าย ที่นาฬิกาพบหน้าพี เขาพยายามหลบหน้าเธอไม่ต้องการให้เธอพบเขาอีก นาฬิกามาฝึกงานวันแรก เธอรู้สึกประทับใจในบรรยากาศการทำงานของบริษัทแห่งนี้ ฝ่ายบุคคลพานาฬิกาทัวร์ทั้งตึก กระทั่งมาถึงห้องสุดท้ายชั้นบนสุดของตึก เมื่อเปิดประตูห้องเข้าไป ด้านในก็พบโต๊ะประธาน เขาเป็นชาวต่างชาติที่เพิ่งเข้ามาบริหารบริษัทแห่งนี้ ผมสีน้ำตาลอ่อน ในตาสีฟ้าใส น้ำเสียงกังวานกล่าวทักทายนาฬิกา ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันชื่อนาฬิกาค่ะ ทั้งสองคนสบตากันครู่ใหญ่ ก่อนฝ่ายบุคคลพานาฬิกาไปนั่งโต๊ะของตนเอง ตลอดทั้งวัน นาฬิกาวุ่นวายอยู่กับงานเอกสาร เมื่อเวลาผ่านไป ทุกอย่างเริ่มเข้าที่ แจ็คกี้มองดูความกระตือรือร้นของนาฬิกา เขาแอบมองดูเธอมาได้ระยะหนึ่ง แต่เธอกลับไม่รู้ถึงสายตาเร่าร้อนของอีกฝ่าย แจ็คกี้เดินมาดูนาฬิกาบ่อยครั้ง จนคนในแผนกเริ่มแปลกใจ ตลอดเวลาสามเดือนที่นาฬิกาฝึกงาน เธอสนุกกับงานที่เธอได้รับผิดชอบ และวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการฝึกงาน แจ็คกี้เรียกเธอไปคุยที่ห้องของเขา คุณรู้สึกยังไงกับการฝึกงานในบริษัทนี้ ฉันชอบที่นี่ค่ะ แจ็คกี้ประสานมือทั้งสองไว้ใต้คาง และจ้องมองนาฬิกา เย็นนี้มีเลี้ยงส่งคุณรู้หรือยัง นาฬิกายิ้ม ฉันเพิ่งรู้จากคุณแจ็คกี้เป็นคนแรกนะคะ นาฬิการอให้ถึงช่วงเวลาเย็นนี้แทบไม่ไหว ในงานปาร์ตี้เล็กๆ นาฬิกาสนุกมาก กระทั่งถึงเวลาปาร์ตี้เลิก ทุกคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน แจ็คกี้เห็นนาฬิกายืนคอยรถอยู่เพียงลำพัง เขาจึงชวนเธอขึ้นรถ รถแล่นมาจอดบริเวณใต้หอพัก แจ็คกี้พูดก่อนนาฬิกาจะก้าวลงจากรถ ผมดีใจที่ได้พบคุณ และหวังว่าเราสองคนจะได้พบกันอีกครั้ง ค่ะ นาฬิกายิ้มและก้าวลงจากรถไปทันที เช้าวันนี้นาฬิกามามหาวิทยาลัย เพื่อทำเรื่องขอทรานสคริปต์ เธอไม่คิดว่าเธอจะพบพีอีกครั้งโดยบังเอิญ ท่าทีพีรู้สึกลำบากใจ เมื่อเจอหน้านาฬิกา ทั้งสองเดินคุยกันตลอดทาง กระทั่งถึงป้ายรถประจำทาง รถเก๋งบีบแตรแล่นเข้ามาจอด นักศึกษาที่อยู่บริเวณนั้น ต่างพากันมองหน้าไปมา กระทั่งกระจกรถเลื่อนลง เผยให้เห็นชาวต่างชาติตำแหน่งที่นั่งคนขับ ขึ้นมาสิ เดี๋ยวผมไปส่งคุณนาฬิกา ขณะที่เธอกำลังลังเล เสียงแตรรถประจำทางก็บีบไล่ตามหลัง นาฬิการีบก้าวขึ้นรถของแจ็คกี้ รถแล่นไปจอดร้านอาหารใกล้ๆ เธอมองดูรอบๆ ทุกสายตาจ้องมองมาทางแจ็คกี้ ไม่อยากทานเป็นเพื่อนผมอย่างนั้นหรอครับ เปล่าค่ะ แค่คุณแจ็คกี้เด่นจนฉันวางตัวไม่ถูก หลังจากทานอาหารเสร็จ ทั้งคู่ขึ้นรถไปเที่ยวกันต่อ จนใกล้ค่ำ แจ็คกี้กุมมือของเธอ คุณหนาวอย่างนั้นเหรอ เปล่าค่ะ ฉันแค่รู้สึกตื่นเต้น รถจอดหน้าหอพัก แจ็คกี้ดึงเธอเข้ามากอด คืนนี้คุณอยู่เป็นเพื่อนผมได้ไหมนาฬิกา ท่าทีนิ่งเฉยของหญิงสาว ถูกจู่โจมด้วยจูบ เธอไม่ได้ขัดขืน นั่นทำให้อีกฝ่ายรุกเร้าเธอไม่หยุด แจ็คกี้พูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าง ไปต่อกันที่ห้องผมนะ ครึ่งชั่วโมงต่อมา รถแล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้านของแจ็คกี้ เขาพาเธอเดินเข้าไปภายในบ้าน ก่อนรวบตัวเธอเข้ามาจูบอย่างหนักหน่วง ความอบอุ่นหอมหวานแผ่ซ่านไปทั่วเรือนร่างของเธอ นาฬิกาไม่นึกมาก่อน ว่าตัวเธอเองจะเปิดโอกาสให้ชายตรงหน้า ที่อยู่ไกลเกินเอื้อมของเธอ คืนนั้นเป็นคืนที่มหัศจรรย์ที่สุดที่เธอเคยใฝ่ฝัน ผมสีดำของเธอสยายตัดกับสีขาวของผ้าปูเตียง เธอมีความสุขเมื่ออยู่ในอ้อมแขนของแจ็คกี้ เขาปลอบประโลมเธอทั้งคืน สองวันต่อมา นาฬิกาเริ่มทำงานในบริษัทตำแหน่งผู้ช่วยของแจ็คกี้ ถึงแม้ไม่มีใครพูด แต่ทุกคนภายในบริษัทรับรู้ได้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างแจ็คกี้กับนาฬิกา กระทั่งแจ็คกี้ตัดสินใจ ย้ายกลับไปทำงานที่ฝรั่งเศส ใบหน้าของนาฬิกาซีดเผือก เธอคาดไม่ถึงว่าการจากลาจะเศร้าขนาดนี้ คุณคิดยังไง ถ้าจะไปอยู่กับผมที่ฝรั่งเศส ในฐานะภรรยาของผม นาฬิกามีสีหน้าราวกับไม่เชื่อสิ่งที่เธอได้ยิน คุณไม่อยากแต่งงานกับผมเหรอ ฉันดีใจมากที่จะได้แต่งงานกับคุณค่ะแจ็คกี้ แจ็คกี้ดึงนาฬิกาเข้ามาสวมกอด เธอร้องไห้ด้วยความดีใจไม่หยุด แจ็คกี้ค่อยๆปาดน้ำตาบนใบหน้าของเธอ ด้วยมือหนาของเขา จบบริบูรณ์